เหรอ
สวัสดีค่ะหญ้าเป็นสีค่ะหญ้าเป็นสี สีแดงสีเขียวสีชมพู
ที่เขา
สีเหลืองว้า
นั่นน่ะ เขาเรียกต้นกำปัดอ่ะ
ว สวยมากเลยนะคะหญ้าเป็นสีนะคะ
มันเป็นหญ้าเหรอ
ว้าวลายสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ
ที่เราเอาไปมัดผูกเป็นไม้กวาดกวาดบ้าน
มันขึ้น
โอ
นั่นแหละ
เองเหรอ มันขึ้น้เองเหรอ
ย ข้าวโพดข้าวโพดสีเขียวด้วยนะคะ
ไม่รู้ว่าเขา นั่นหรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้เหลือแต่สีน้ำเงินที่ไม่มี
มันขึ้นเองหรือว่าเขาเอามาปลูก
เขาคงปลูกแล้วมั้งหรือว่ามันขึ้นเองก็ไม่
อุ้ยมีคนชมวิวอยู่ข้างบนด้วยนะคะ
แต่ว่าเขาเอาสีมาพ่นใช่ไหม
ใช่
โอ้
วันนั้นเห็นที่กาแฟเดี๋ยว
อืม
เอ๊ะเราจะไปที่ไหนเนี่ยถ้าเกิดไปหาเนี่ย
ตอนนี้
ไปเลิฟเขาค้อนี่ไงก็บอก
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูจะไปตรง อะไรเนี่ยที่เราจะเข้าไปเนี่ย
เรายังชมวิวต่อนะคะ ยังเดินทางอยู่นะคะ
แมป
แม
เป้าหมายอยู่ที่ไอเลิฟเขาค้อรีสอร์ทนะคะ
ปอยู่ไหนเนี่ย แมปเจอแล้ว
เสียดายไม่ได้ใส่อันนี้สองอันเนี่ย
ไปเลิฟ
พี่มีสองอันแบบหนูไหม
มี
เขา
นู่นพี่ไม่ได้ถอดมา
ค่ะ
รีสอร์ท
ไม่ได้ใส่ ใกล้จะถึงยังเนี่ย
อ้าวลุงจิมก็ไม่แซง
อันนี้มันต้
แดดร่มลมตกเริ่มหนาวแล้วนะคะ
องเอาตัวหนึ่งอีกมาตั้งอยู่
เน็ตหายไปแล้ว
ต้องได้สองอันถึงจะโอเค ชมวิวไปก่อนนะคะ นี่ไถพรวนดิน ช่วงนี้ปรับปรุงอยู่นะคะ มีไร่ข้าวโพดด้วย ไร่ข้าวโพดแห้ง เก็บฝักแล้วนะคะ
เลยเขาค้อ7 กิโล เราอยู่ที่เขาค้อเลยใช่ไหม
มีรีสอร์ทเต็มไป
ไม่รู้อ่ะ
หมดเลยนะคะ
บอกว่ามันเลยเขาคอไปหรือเปล่า
เรายังหาที่พักไม่เจอนะคะ เป้าหมายเราก็จะอยู่ที่เขาค้อนะคะ
โอ๊ย
ไอเลิฟเขาค้อรีสอร์ทจ้า
หล่นลงไปข้างล่างนน
ตกทานทิพย์
หน้าของพี่หล่นลงไปข้างล่างอันตัวนั้นน่ะ
ตัวไหนคะ
ตัวขา
โอ้ยนะเราถ่ายวิดีโอ
นี่นะหนูจะไปยังไงเนาะ
นี่คือภาพบรรยากาศด้านหลังรถ
นั่นแหละ
เลือกตำแหน่งที่เริ่มต้น
นั่นแหละ
นี่
มันหล่นลงไปข้างล่าง
เอาแล้วก็บรรยากาศด้านหน้าด้านข้างนะคะ
ถึงแล้ว
นี่เรา
อีก22 กิโลอ่ะ
ถึงไหน
อีก22 กิโลเหรอคะพี่
อืม
อีก22 กิโลถึงจะถึงเหรอคะ
ไม่ใช่แล้ว ไม่น่าจะใช่แล้ว
ผิดหรือเปล่า
ผมทางอยู่
ไม่รู้อ่ะ อันนี้เครื่องใหม่ด้วยอ่ะโทรศัพท์มันเพิ่งเริ่มต้น รีวิวเขา
จะได้รู้นะว่า
ไม่ใช่ข้างหน้านี่เหรอ
ที่พักอาหารเขาค้อฮิว
เขาค้อฮิว
ใกล้ใกล้แถวนี้แหละ
ใกล้แล้วแหละนะคะ อะไรก็เขาค้อไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ อีก6 กิโลเมตรถึงเมืองเขาค้อนะคะ เข้าเมือง
ภูพระลอ
รถน้องชัยหรือเปล่าคันนั้นคันหน้าเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ย วิวสวยๆสวนวิวสวยๆภูพระลอโอ้ยคืองามแท้ ตั้งนี่ไหม
เขา
โทรไปไม่รับสายปล่อยให้หลงไส้เข็ดโทรไปหาใครเนาะ
โอ้ตัว
แล้วยิ้มโทรไปหาใครคุณสิริออนขอบคุณนะคะ
พี่เฟื่องกำลังจัด
คุณสิริลวินแสนสุข
อันนี้อยู่
ไม่ต้องโทรมาหาพี่หรอกนะ
พี่อาวาทุกคนกำลังใจค่ะ
น้องรักยิ้มโทรมาหาน้องพี่เฟื่องบอกแกกำลัง
ขอบคุณนะคะคุณเธอรักขอบคุณคุณวิรัตบอก
อ่อนอัวอยู่กับการจัด
กล้องมัวครับไอ้ข้างนั้นมันมัว
นี่นะคะ เอาเปิดพี่เฟื่องเปิดอันนี้ก่อนเอา
ไอ้กระจกหน้ารถมัวค่ะมันเป็นฝุ่นพอดี
นี่เปิดอันนี้ออกนี่ เออมันจะเอาได้ออกได้
ไม่ได้เช็ดค่ะเพราะว่ามันอยู่นอกค่ะ FC คุณวิรัตขอบคุณนะคะ
เปิดตัวนี้ออกเออนั่นแหละแล้วเอามา
สวัสดีแอสสวัสดีเช่นกันนะคะคุณเพชรจากขอบคุณ
เอาดูอันนี้ก่อนอันนั้นไว้ก่อน
ก็นี่ไงก็หนูก็
มันเจอหรือยัง
เนี่ยก็หนูเจอแล้วเนี่ย
ครัวหยกมณีดินมณีเลอะลิน
มันอีก
สมุนไพร
24นาที
ขนมจีนเจ็ดสี
25 นาทีมันใช่ไหมล่ะ
อ่านผิดนะคะเมื่อกี้ขนมจีนน้ำยานะคะ
ก็มันใช่ไหมล่ะ
ก็เราก็ไปเรื่อยหนูว่ามันต้องมีป้ายบอกตามทางนี่แหละ
น้ำยาเจ็ดสี ขนมจีนเจ็ดสีนะคะโอ้ไร้จันแรมรีสอร์ท
ต้องมีป้ายบอก
เป้าหมายเราอยู่ที่ไอเลิฟเขาค้อรีสอร์ทนะคะ
คุณน้ำหอมขอบคุณนะคะ
น้องเฟื่องจัด
คือใช้รถอะไรอ่ะ
ที่นั่นละเดี๋ยวพี่จะใส่อันใหม่นี่แหละใส่อันเก่านี่แหละเพราะขานั้นมันวางไม่ได้ไม่ เดี๋ยวพี่จะวางไว้ตรงนั้น
ไปต่อนะคะ แดดร่มลมตกอากาศหนาวเริ่มมาแล้วนะคะ อากาศเย็นเริ่มมาแล้ว
วิว
มนทราวิว
บ้านพัก
ภูเพชรลดานะคะนี่เป็นเส้นทางที่จะเดินไป นอนกันที่เดินทางไปนอนกันที่ไอเลิฟเขาค้อรีสอร์ทนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศตามเส้นทางไป ให้พวกท่านได้รับชมก่อนนะคะเราเห็นอะไรบ้างนะคะ
ตาลายฟังอย่างเดียวนะ
ใกล้จะถึงแล้วนะคะ
คุณ ลาฮิโลฮัลโหลค่ะ ต้าโทรมา
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ฮัลโหล
ทุ่งกังหันเขาค้อทางเข้าไปทุ่งกังหัน
จ๋า
อันนี้คืออะไรคะ
พี่ลองขับตรงไปเลยนะ มันจะเจอก่อนหน้านี้ แต่ข้างหน้าพี่จะเจอไฟแดง
ศูนย์ป้องกันสาธารณภัยองค์การบริหารตำบลเขาค้อ
ค่ะ
แสดงว่าถึงเมืองเขาค้อแล้วนะคะ
คนอื่นเขาจะ
ถึงโซนเมืองแล้ว เดอะแคมป์วิวเขาค้อ
จะให้คนอื่นแซงก็ไม่มีใครแซง
เรือนร่มเกล้าพิพิธภัณฑ์
คือพี่ขับไปเรื่อยๆถ้าเจอไฟแดงก็ตรงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะน้องต้า
อะไรสักอย่างนี้นะคะ ภูผา
ต้า
ภูทารารีสอร์ท
ค่ะแล้วมันจะมีป้ายบอกอยู่ไหมคะ
ตอน นี้พี่ลาวันกำลังติดต่อกับน้องนักสู้นะคะคู่หูซูต้านะคะ
ค่ะค่ะ
อ๋อ
ผ่านตัวอำเภอไปก่อน
เดี๋ยวพี่จะต้อง
ครับ
ค่ะ
ไปนั่นนะ
ครับ
เพราะว่า GPS มันพาไปได้สองทาง
เพราะพี่เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนซิมทูใส่กับเครื่องนี้
ค่ะ ไม่งั้นพี่ก็ไม่ต้องดู GPS เนาะพี่ไม่ต้องดู GPS เนาะ
โทรบอกกันแล้วการโทรสั่ง
ค่ะ
ตรงไปก่อนนะคะ
ผมหาทางแซงก่อน
ค่ะค่ะ
พี่เป็นใครอ่ะ
ข้างหลังพี่จะเป็นเอาเมื่อกี้ลุงจิมไปไหนไปแล้วอะ
ลุงจิมมี่ตามมา
สวีทโฮมที่พัก
ลุงจิมหายไปแล้วไปรถ
นานอยู่ข้างหลังรถกระบะนี่ลุงจิม
ว่างว้าว
อะไรนะคะ
สวยจังเลยนะคะ
ลุงพล
ร
ใช่
ถคันหลังลุงจิมค่ะ
ใช่ค่ะ
ลุงจิมตามผมอยู่
ลุง
ตอนนี้เปลี่ยนไม่ใช่รถลุงจิมแล้วเป็นรถใครก็ไม่รู้แซงมา
รถลุงจิมนั่นแหละเห็นอยู่ค่ะพี่เพื่อน
ก็ตามคันนั้นน่ะลุงจิม
ค่ะ
ถ้าไม่
บังกระบะ
คัน
ลุงจิม
อยู่
หลัง
ใช่ใช่
ถ้าไม่ลุงจิมก็ลุงพันธุ์นี่แหละ
สีฟ้าเป็นลุงจิม ลุงจิมค่ะลุงจิม
ไม่ใช่ไม่
เราต้องพากลับ
ไป
ค่ะ
รถคุณธนีธน
แสดงว่าก็ดูไลฟ์สดอยู่นั่นอยู่
นาทีก็อยู่ข้างหลังค่ะ
เขาเห็นรถเราอยู่
เราเห็นกันอยู่ค่ะ
นั่นแหละเพราะว่า ไม่ใช่น้องต้ากำลังหาวิธีการแซงขึ้นให้ได้
ข้างหลังโน้นนะคะ เอาสำหรับ
มันแซงไม่ได้ใช่ไหม
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจและดัน TC Channel ด้วยค่ะ
นี่ไงอำเภอเขาค้อ
สวัสดีค่ะ
ไฟแดงตรงไป
แสดงว่าใช่จริงเลยไป
ยังจะตรงไปอีกนะคะ
ก็พี่อนุวัฒน์จะพักที่พักเพื่อ